สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะพาทุกคนมารับของฟรีค่ะ จะเป็นออร่านะคะ เป็น NHL Aura แบบนี้เลยนี่นะคะ จะเป็นตัวอย่างการใส่นะ อันนี้นะคะแจกฟรีด้วยกันเนี่ยทั้งหมด หมื่น ชิ้นค่ะสำหรับ map ที่แจกของฟรีนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย NHL Blast นะคะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ map ไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะ ในการรับของฟรีนะคะ เมื่อเราเข้ามาใน map แล้วเนี่ยให้ทุกคนนะคะ วิ่งตรงขึ้นมาด้านบนได้เลย แล้วก็เลี้ยวขวานิดนึงนะคะ ตรงนี้เนี่ยด้านหน้านะคะเขาจะมีเป็นโมเดล UGC นั่นเองนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะมีบอกนะคะ จะมีแผ่นป้ายเนี่ยทั้งหมด สี่ แผ่นป้ายนะคะ มันจะเป็นทีมค่ะ นี่นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม สี่ นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยเขาบอกให้เรานะคะทำ quest ก็คือเป็นการโหวตนะคะว่าทีมไหนเนี่ยจะเป็นฝ่ายชนะไปนั่นเองใน NHL Global Series Sweden นะคะ ซึ่งในการรับของฟรีนะคะเราเนี่ยจะต้องโหวตทีมนะคะที่มีคนโหวตเยอะที่สุดค่ะ เราจึงจะมีสิทธิ์รับของฟรีนะคะ หากว่าเราเนี่ยไปโหวตทีมนะคะที่มีคนโหวตน้อยๆเนี่ยก็จะไม่มีสิทธิ์ได้รับของฟรีนะ ก็แนะนำนะคะว่าสังเกตตรงสกอร์ให้ดีค่ะ แล้วก็กดนะคะนี่ยิงลูกฮอกกี้นะคะ เข้าไปในโกลได้เลย ทีนี้นะคะในการรับของฟรีเนี่ยเรานะคะจะต้องมารอพรุ่งนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะเขาเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เรามากดรับของฟรีนั่นเอง หากว่าเรานะคะโหวตทีมที่มีคนโหวตเยอะที่สุดค่ะ ก็แนะนำนะคะว่าโหวตอันนี้ได้เลยนะ เพราะว่าสกอร์เนี่ยเยอะที่สุดนะคะ ในการรับของฟรีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยให้มาโหวตทีมนะคะ ที่ตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วเนี่ยแนะนำนะคะว่าเข้ามาเช็คใน map เนี่ยเรื่อยๆนะว่ามันมีปุ่มให้เรานะคะ กดรับของฟรีได้หรือยังคะณวันนี้นะคะ เวลาไทยเนี่ยมันอาจจะเป็นวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้นะคะ ทุกคนของฟรีเนี่ยยังไม่มีมานะคะ เราเนี่ยจะต้องอิงตามเวลาต่างประเทศนั่นเอง ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ รีบเข้ามากดรับเนี่ยแจกฟรีแค่ หมื่น คนแรกที่กดรับทันเท่านั้นนะคะแล้วก็โหวตชนะค่ะ ก็คือโหวตถูกต้องนะคะ ที่มันเป็นทีมที่มีการโหวตเยอะที่สุดค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ยังไงเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายค่ะ